วันนี้ธนาคาร ซี ไอ เอ็ม บี มีโอกาสอันดีนะครับที่เราจะจะเชิญชวนพนักงานทุกท่านนะครับที่มีสุขภาพแข็งแรงเข้ามาร่วมบริจาคโลหิตให้กับสภากาชาดไทยเพราะปัจจุบันนี้การบริจาคโลหิตเนี่ยอาจจะลดน้อยลงไปเนื่องจากสถานการณ์ของโรคระบาดโควิดแต่ว่าวันนี้ทางสภากาชาดได้กรุณามาให้บริการถึงที่สำนักงานของเรานะครับก็อยากจะเชิญชวนพนักงานทุกท่านที่มีเวลาแวะมาบริจาคโลหิตและผมก็อยากจะเชิญชวนทุกๆท่านที่มีสุขภาพแข็งแรงช่วยกันบริจาคโลหิตได้ที่สภากาชาดไทยตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปขอบคุณมากครับ
วันนี้มาบริจาคเลือดครั้งแรกนะคะ ไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดนะคะผ่านไปได้ด้วยดี บริจาคเลือดเท่ากับเป็นการทำบุญ ก็อยากชวนเพื่อนๆพนักงานนะคะ มาบริจาคเลือดกันค่ะ
ผมเนี่ยเป็นขาประจำเหมือนกันนะฮะที่ธนาคาร ซี ไอ เอ็ม บี เนี่ยเวลามีบริจาคโลหิตเพราะว่าหนึ่งคือสะดวก ซึ่งการบริจาคโลหิตที่นี่นะขั้นตอนรวบรัดกระชับใช้เวลาไม่นานเลยนะฮะประมาณครึ่งชั่วโมง อยากจะชวนเพื่อนพนักงานทุกท่านนะฮะมาบริจาคโลหิตนะที่ชั้น เก้า ธนาคาร ซี ไอ เอ็ม บี เนี่ยสะดวกมาก
วันนี้พี่อยากจะมาขอเชิญชวนพวกเราทุกคนมาร่วมบริจาคโลหิต โดยรับบริจาคทุกๆสามเดือนนะคะ บริจาคแล้วสุขภาพก็แข็งแรงทั้งกายทั้งใจ จะเป็นที่ธนาคาร ซี ไอ เอ็ม บี หรือที่สภากาชาดไทยก็ได้ ขอบคุณค่ะ
ทราบข่าวมาว่าสภากาชาดไทยเนี่ยค่อนข้างที่จะขาดแคลนเลือดตลอดเวลานะครับ ก็เลยมาบริจาคเพราะถือเป็นการทำบุญ การบริจาคเลือดเนี่ยก็ถือว่าเราได้ถ่ายเลือดไปด้วยเนาะ ถ้าเคยเป็นพนักงานคนไหนไม่สะดวกมาบริจาควันนี้นะครับ สามารถบริจาคได้ที่สภากาชาดไทยนะครับ
ก็เชิญชวนเหมือนกันนะครับให้มาร่วมกันบริจาคเลือดจริงๆเหมือนแบบเป็นการทำบุญที่ไม่ต้องลงทุนอะไรเลยนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
จริงๆแล้วเนี่ยมีความตั้งใจในการที่จะบริจาคโลหิตมานานมาก มีความรู้สึกว่าเลือดของเราเนี่ยมันสามารถที่จะไปช่วยเหลือคนอื่นๆได้ อยากจะเชิญชวนเพื่อนๆพนักงานนะคะ บริจาคโลหิตเพื่อช่วยชีวิตเพื่อนมนุษย์นะคะ มาช่วยกันบริจาคนะคะ
เนื่องจากในภาวะโควิดเนี่ยคนที่ไปบริจาคเลือดเนี่ยน้อยลงนะครับก็ยังไงก็ขอเรียนเชิญเพื่อนพนักงานและประชาชนทั่วไปนะครับจะมาบริจาคที่นี่ที่ธนาคาร ซี ไอ เอ็ม บี ไทยของเราก็ได้หรือจะไปบริจาคที่ศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติสภากาชาดไทยก็ได้นะครับก็สะดวกนะครับเพราะว่ายิ่งตอนนี้คนปริมาณคนไม่มากแต่ความต้องการเลือดยังมีปริมาณเยอะนะครับแล้วก็ต้องการอย่างต่อเนื่องเลยนั่นก็ขอเรียนเชิญยิ่งใครไปบริจาคในช่วงนี้นะครับทางศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติเนี่ยเขาจะเตรียมหน้ากากผ้านะครับหน้ากากเป็นยางอย่างดีเลยนะครับเรียกว่าบัตรฮีโร่นะครับสำหรับบริจาคเลือดช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นฮีโร่ของทุกๆคนนะครับเพราะว่าได้ช่วยเหลือคนที่มีความต้องการเลือดอย่างมากนะครับยังไงก็ขอเชิญชวนไปร่วมกันนะครับขอบคุณมากครับ